สวัสดีค่ะ My Life in Thailand เพื่อนๆ ในถุงนี้นะคะนั่นก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองซึ่งเรา เป็นชาวสวนมะม่วงใช่ไหมคะมันก็จะมีมะม่วงซึ่งมะม่วงที่ผิวไม่สวยหรืออาจจะมีอย่างเงี้ยค่ะนะคะเราสามารถปอกแล้วเช็คดูข้างในข้างเนื้อข้างในเขามีลักษณะที่กินได้แล้วก็รสชาตินี่ธรรมดาถ้ามีความหวานขึ้นเยอะๆนะคะเขาจะสุกเร็วมากแล้วก็ความหวานก็น่าจะเต็มที่แล้วค่ะนะคะ เราบ่มเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะนะคะไอ้ตรงดำๆเนี่ยมันเป็นสาเหตุจากการที่มันโดนกดทับนะคะหรือเวลาเราสอยลงมาเนี่ยเขาไปกระแทกที่ ตะแกรงนะคะ นี่ค่ะ นี่ไอ้ลูกสวยๆเราก็ขายส่วนลูกที่อย่างนี้มีตำหนิเราก็กินเองได้นะคะวันนี้แม่ตุ๊กจะแปรรูปเป็นเครื่องดื่มค่ะซึ่งการทำเครื่องดื่มครั้งนี้ก็จะเป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะที่ไม่ยุ่งยากใช้แค่3อย่างใครที่ชอบหวานหน่อยก็อาจจะเป็น4อย่างแล้วกันนั่นก็คือการเติมน้ำตาลเข้าไปเพื่อนๆเห็นไหมคะห้องครัวแม่ตุ๊กเมื่อก่อนนะคะแม่ตุ๊กเปิดร้านขายอาหาร ฝรั่งแล้วก็อาหารไทยนะคะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ลูกค้าก็จะไม่ค่อยเยอะแล้วก็ค่าไฟเยอะมากไปไม่รอดค่ะแล้วก็เห็นชั้นวางไหมคะชั้นวางด้านหลังอันนั้นก็คือแม่ตุ๊กทำเป็นคล้ายๆด้านในเป็นอาหารและข้างในก็จะเป็น มินิมาร์ทเล็กๆค่ะนะคะหรือโชห่วยเล็กๆเรียกตามพื้นที่บ้านเราเรียกว่าโชห่วยแล้วกันนะคะเล็กๆแต่ก็ไปไม่รอดเช่นเดียวกันค่ะนะคะเพราะว่าพื้นที่ทำเลเราไม่ให้แล้วอีกอย่างหนึ่งใครที่จะทำอาชีพประเภทนี้ก็ต้อง ดูทำเลแล้วก็ที่สำคัญ ดูเงินดีกว่านะคะว่าเราจะเก็บไว้กินตอนแก่ดีกว่าไหมดีกว่าเราเอาเงินเยอะๆมาลงทุนและเสียไปอย่างแม่ตุ๊กแม่ตุ๊กไม่อยากให้ใครเจอประสบการณ์ที่เป็นในลักษณะแม่ตุ๊กถ้าแม่ตุ๊กไม่ทำร้านนี้ขึ้นมา หรือไม่ทำในลักษณะนี้ นะคะแม่ตุ๊กก็จะไม่หมดเยอะนะคะแม่ตุ๊กก็จะทำบ้านอยู่ด้านในนะคะเพื่อนๆตอนนี้มันลงทุนไปแล้วมันทำไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้มันก็ต้องใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์แล้วค่ะนะคะโอเคเราไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้ก็จะนี่เลยนะคะ ไปทำกัน เราจะใช้ทั้งหมดอย่างละ3นะคะไม่ใช่อย่างละ1ค่ะคือมี3อย่างก็ใส่อย่างละ1แก้วไปทำกันเลยก่อนที่เราจะทำการหั่นเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆเวลาใช้เขียงในการหั่นผักผลไม้หรือเป็นไก่ ต้องแยกนะคะต้องแยกเขียงกันส่วนผักนะคะผักก็ใส่อีกเขียงหนึ่งก็ได้ค่ะเพราะว่าอย่างเป็นผลไม้เนี่ยเราจะรับประทาน สดๆนะคะไม่ต้องผ่านการปรุงเพราะฉะนั้นผักบางอย่างเนี่ยเราก็ปรุงเพราะฉะนั้นเราเลือกใช้เขียงด้วยนะคะส่วนเป็นพลาสติกนี้เหมาะสำหรับการหั่นผลไม้มากเลยค่ะนะคะล้างง่ายด้วยนะคะไม่มีกลิ่นด้วยนะคะนี่ค่ะเราไปหั่นกันเลย ใช้มีดนะคะ เอาค่ะเราได้มาทั้งหมดแล้วนะคะนี่ก็คือ1แก้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่โถปั่นกันนะคะไปเทของที่ไม่ใช่น้ำก่อนน้ำแข็งก็ใส่ลงไปได้เพราะมันเป็นก้อนใช่ไหมคะใส่กันเลยค่ะ ในโถนะคะ จากนั้นเราไปใช้นมกัน ลืมไปว่าก่อนที่เราจะใส่นมนะคะนมใส่ตอนสุดท้ายเดี๋ยวมันจะกระเด็นเวลาเราเทน้ำแข็งลงไปอันนี้ก็คือน้ำแข็ง1แก้วนะคะใส่ไปเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นนมนะคะ ไม่ต้องใส่เต็มก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ นะคะ ใช้นมจืดนะคะ หรือใครชอบความหวานก็เติมน้ำตาลลงไปได้ค่ะ แม่ตุ๊กไม่ใส่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เราจะเอาไปปั่นกันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้ว เราออกมาแล้วนะคะ มาดูกันเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ ได้ทั้งหมดนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะไปแบ่งกัน มี 3 คนก็ 3 แก้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไปลองทำทานกันดูทำง่ายๆ มะม่วงปั่นแบบสมูทตี้ค่ะ ใช้ความหวานจากมะม่วง 100% ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แม่ตุ๊กด้วย ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่ตุ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ